สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรนะครับเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงว่าผีเห็นผีนะครับของวง L.กฮ.นะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ D minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆตั้งสายให้ตรงนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ นะครับ เริ่มที่สาย2นะครับช่อง6ต่อไปสาย3ช่อง5แล้วก็สาย4ช่อง7นะครับรวมกันนะครับ ช้าๆนะครับก็จะเป็นสาย2 3 4เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอีกครั้งนะครับ สาย4ช่อง7แล้วนะครับต่อไปสาย3ช่อง5แล้วก็สาย2ช่อง5สไลด์มา6นะครับลองรวมกันดูนะครับอีกครั้งนะครับ คือไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็ไล่ลงไปนะครับทางนิ้วเดิมเลยนะครับอีกครั้งนะครับ แล้วก็สาย2ช่อง5สไลด์มา6นะครับอีกครั้ง ต่อไปนะครับสาย3ช่อง5แล้วก็สาย4ช่อง7ดีด2ครั้ง นะครับก็จะเป็น รวมกันทั้งหมดนะครับ สไลด์ แล้วก็ไล่ขึ้นมาอีก แล้วก็สาย4ดีด2ครั้ง นะครับอีกครั้งนะครับ ต่อไปครับลงมาเล่นสาย2ช่อง5สไลด์มา6แล้วก็สาย2ช่อง5แล้วก็สาย2ช่อง8นะครับมา ก็จะเป็น นะครับ อีกครั้ง ต่อไปนะครับสาย3ช่อง5นะครับก็จะเป็น ท่อนต่อไปนะครับ สาย3ช่อง5แล้วก็สาย4ช่อง7สาย3ช่อง5สไลด์มา7นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย4ช่อง3ดีด3ครั้งครับ แล้วก็ต่อไปสาย3ช่อง เมื่อกี้สาย4ช่อง3นะครับดีด3ครั้ง แล้วก็ต่อไปสาย3ช่อง5สไลด์มา7แล้วก็กลับไปที่5เหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับในท่อนนี้นะครับ นะครับท่อนต่อไปนะครับก็จะเล่นทำนองคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าจะเข้ามาเล่นข้างในนะครับคราวนี้จะเป็น เริ่มที่สาย1นะครับช่อง13แล้วก็สาย2ช่อง13เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นมาสาย3ครับช่อง14แล้วก็ต่อไปครับไล่ลงมาทางเดิมเลยครับสาย2ช่อง13แล้วก็สาย1 13นะครับไล่ขึ้นไปแล้วก็ไล่ลงมานะครับทางเดิม อีกครั้งนะครับ สาย1 13สาย2 13สาย 4สาย3นะครับช่อง14แล้วก็ไล่ลงมาสาย2 13สาย1 13นะครับก็จะเป็น ต่อไปครับไล่ขึ้นมาครับสาย2ช่อง13แล้วก็สาย4ช่อง14ดีด2ครั้ง นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ ไล่ลงไป แล้วก็ไล่ขึ้นมา แล้วก็ดีดสาย3ช่อง14 2ครั้ง นะครับอีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ สาย1ช่อง12สไลด์มา13แล้วก็สาย1ช่อง12แล้วก็สาย1ช่อง15แล้วก็สาย2ช่อง13นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับทำนองก็จะคล้ายๆกับออกเทป ที่ผ่านมาเลยนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับสาย2ช่อง13นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย2ช่อง13แล้วก็สาย3ช่อง14แล้วก็สาย2ช่อง13สไลด์มา15นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย3ช่อง10ดีด3ครั้งนะครับ แล้วก็ต่อไปสาย2ช่อง13นะครับสไลด์มา15แล้วก็จบที่สาย3ช่องโทษทีนะครับจบที่สาย2ช่อง13นะครับอีกครั้งนะครับ นะครับรวมกันทั้งหมดนะครับในท่อนออกเทปเล็กนะครับ นะครับ แล้วก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับ สำหรับการแนะนำท่อนอินโทรนะครับ เพลงผีเห็นผีนะครับ ก็ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ